โลเต็มแล้วนะ
อืมอืมอืม
ต้องทำไงต่อเนี่ย
อืมไม่รู้สิ อืม
เขียนหน้าปกโปรไฟล์ก่อน
มาตกปลาสิ ตกปลา
โอเคไป
นี่ตกปลาเลยจะตกปลาให้ดู
ตกตรงไหน
ตรงนี้ แป๊บแป๊บเดียวได้เลย ต้องไม่อยาก
กดผิด
อืม ทุกคนรู้นี่ถึงตรงนี้
จำไม่ได้
ว้าว
อ๋อ ไปไหนต่อ
เรือตามผมมา
พาไปไหน นะ
เรือ
เรือตรงไหน
ซ้อนท้ายซ้อนท้ายสิ
ตอนท้ายได้ด้วย
มันเร็วมากเลยนะ น่าจะเป็นเรือที่เร็วที่สุดในเกมมั้ง เพราะว่าเร็ว
ไหนต่อ
หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตร ต่อวินาที จากลิตรต่อชั่วโมง
โอเคโอเค
ระวังด้วยนะ
ตัวอะไรวิ่งตามบินตามมาเนี่ยโจโจ้เหรอ
ไม่นะเรือล่ม บินขึ้น ลอยขึ้นมา ใส่เครื่องเครื่องหายใจใต้น้ำก่อน โดดขึ้นอย่างเดียว
เอาไปไหนแล้ว
เราต้องไปเกาะข้างหน้าเราต้องไปเกาะข้างหน้าเอ้ยเมกาโลดอน อี มีคนตกได้เมกาโลดอนเหรอ
เอื้อ ตุย
อ่าอ่าอ่าหรือว่ามีคนเสกเมกาโลดอน
ตุยแล้วตุยแล้ว
อืมอืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปตกปลาตามใจเลย โทรมา เหมือนมีคนคน เสกเมกาโลดอนหรือว่าตกเมกาโลดอนได้เนี่ยแหละ ผมจะลองไปตกดู เรือเรือเรือ ไปหาเรือดีกว่า ทำไมคะผมมันใส่มาด้วยเนี่ย นั่นเหรอเมกาโลดอน
เอาไม่ขึ้นนะ โอเค แมคคาเรล
ฮัลโหลเมกาโลดอนตรงไหน นั่งอยู่แถวๆนี้แหละนะเมกาโลดอน เฮ้ย ไอ้เนี่ยอะไร อาจจะไม่มีเมกะโลดอนแล้วแหละ
ตกไปเรื่อยๆ เอ้า
ตกปลาไปเรื่อย
ได้ ไปไปเรื่อยๆ
อืม เขาบอก
เน็ตหลุดเฉยเลย อะไรครับเนี่ย
ไม่หลุดเหรอ
ใช่ เข้าใหม่ เข้าใหม่กัน
ว้าว นี่คือนี้อะไรนี่
มารับหน่อยดิ
เดี๋ยวไปแล้ว
รับมารับมารับ
อืม
มันคืออะไร Go Catch Me อะ เอา กลับไปที่ตกปลาเท้า เราต้องตกปลาเท้าใช่ไหม
เกมนี้ไม่มีอะไรมาก ตกตกปลาหาเบ็ด
โอ้ได้ค่ะ
แค่นั้นแหละ หาตังค์ด้วย
อ่าฮะ แค่นี้จริงๆอ่ะ
มันแค่นี้จริงๆ มันมีแค่นี้แหละ ว้าว นี่ไง แต่ผมเหมือนไหม
เหมือนอะไร
จับไม่ถนัดเลย
เออมีเสียงหน่อยดิ อะไรอ่ะ อย่าเกรดไวชาร์ก้
โอ โอ้
คือคนแรกและคนเดียวที่จับได้
โอ้
หลามขาวอ่ะ
ฉลามขาว
ไวชาร์ก
ใช่ผมเคยมีฉลามขาวนะ ผมเคยมีฉลามขาวแต่ขายไปแล้ว อืม
เอาปลาไปขายตรงไหนอ่ะ
ก็เอาปลาไปขาย มัน ทำไม จะให้เอาแมวไปขายขายหรือไง
แหมกวนซะด้วย
หืมไม่ได้กวน ผมยังทำเบ็ดตีศูนย์อยู่แต่ตกปลาไม่ครบอะเลยทำไม่ได้ มานี้ได้แล้ว นี่ได้ยัง นี่ได้แล้ว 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 เนี่ย นี่ได้แล้วเหลือแค่สีส้ม สีส้มได้แล้ว
เราไลฟ์แค่ยี่สิบนาทีพอนะสงสัยไม่มีคนดู
ไม่มีไม่มีคนดู
ไม่มีคนดูเลย
ใครจะดูช่องเราไม่ได้อัพคลิปคลิปมานานแล้ว
เพราะเอง ทนายไม่เล่นกับเราอ่ะ ใช่ไหม
ไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวเข้าใจเปล่า เปล่าเปล่าเปล่า เปล่า เรายังเปิดประตูนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้ผมนี่เขาไม่เล่นเอ็นบ็อกคุณหรือไม่เล่นอะไรกันแล้วเขาหนีไปตกปลากันหมดแล้ว
ใช่ปะ โคตรดีอ่ะ ตกปลากันเยอะมาก เฮ้ย
อันนี้มันจะตกโมโมซาซา
จับปลาเทาได้แล้ว
อืม
เอ๊ กินเสร็จแล้ว ไงต่อเนี่ยไปไหนต่อเนี่ยไม่เห็นมารับเลย
ขี่เรือเองสิ
ไม่มีเรือเรือต้องซื้อไม่ใช่เหรอ
มีเรือฟรีอยู่
ตรงไหนอ่ะ
ข้างล่างสุดไง เห็นเรือฟรี
ไม่มีเรือ เนี่ยมารับหน่อยดิไม่มีเรือเนี่ย
ผมมีที่ enchant อยู่ห้าอัน ผมผมควรจะเอาไป enchant
เฮ้ยมีคนจับได้ฉลามขาวแล้ว
อยากจับได้เมกาโลดอน ไม่อยากได้มูซาซอรัสอะ เนสซี่ต้องอยากได้ ราคาตกแล้ว ปลาตัวไหนขายได้แพงสุดอะ อยากรู้จุง ได้เอาไปขาย และ แล้วซื้ออ่า แล้วไปซื้อ เป็นเวลา โทเทมจะเอาไปซื้อโทเทม ก็นายใช้โทเทมเปลี่ยนเป็นเวลาหามอซาซอรัสอยู่ เออ เอฟ เอ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
ตกปลาอยู่ ตกปลาอ่าอะไรก็ไม่รู้ อืม ตกปลาแป๊บเดียวได้ปลาเลย ดีจริงๆ เมียวเมียวเมียว เมียวเมียว เมียวเมียวเมียว เมียวเมียวเมียว เมียว เมียวเมียวเมียว เอา หืม อะไรนี่ ในที่สุดก็เวลเจ็ดสองแล้ว ไม่เวลตันสักทีเนี่ย โอ้ย เออ เล่น map อะไรกันดีอะ
ฮะ
เล่น map อะไรกันดีอะเล่นไมน์คราฟไหม
เล่นไหมล่ะ
หืม
เล่นไหมล่ะ
เล่นสิ
ต้องเป็นไลฟ์ใหม่
ไม่รู้อะ